สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้รุ้งจะพามาพบกับคันนี้เลยนะคะ เป็น DBL นะคะ XL Plus ตัวนี้ขายดีมากนะคะ มากันด้วยสีน้ำเงินเลยนะคะ แจ่มแจ้งเลยนะคะ นี่เพิ่งไปใส่แม็กมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ แม็กตอนนี้ก็คือจัดโปรพิเศษด้วยนะคะ ชุดแต่งอันนี้ทั้งคันก็คือตามโปรเลยนะคะ ไม่ต้องเพิ่มเงินเลยนะคะ ดาวเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นนะคะอ่ะอันนี้รุ้งจะรายละเอียดให้นิดนึงแล้วกันเนาะ เครื่องยนต์นะคะ 2.0 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวอย่างที่บอกไปเลยนะคะ ราคานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองนะคะ 844,000 บาทนะคะ มีให้เลือก 5 สี 5 สีนะคะ สีน้ำเงิน สีขาว สีดำ สีบรอนซ์ สี นั่นนะประมาณนี้ค่ะ <laughs> นับผิดอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะอย่างที่รุ้งแต่งบ่อยๆเลยนะคะ ก็จะเป็นไฟนะคะ กระจังหน้านะคะล้อแม็กนะคะ แล้วก็ส่วนมากที่เห็นนะคะจะเป็น sport bar ด้วยแต่ว่าคันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ จะใส่เป็นกันชนท้ายมาแทนนะคะ เดี๋ยวเราก็ด้านในจะมีเบาะหนังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเริ่มด้านหน้าเลยค่ะคันนี้เป็นรถของพี่ทานั่นเองนะคะ พร้อมจะส่งมอบแล้ว เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ไฟนะคะ ปกติเราจะไม่เห็นไฟ daytime running light นะคะ ในรุ่นนี้นะคะคันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาให้เลยค่ะ เป็นไฟวิ่งสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะเราก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะคะ เลือกสีได้ ตัวนี้ก็ request เป็นสีแดงนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ ใส่ครอบไฟหน้าตรงรุ่นเข้ามาค่ะหล่อและดุดันมากๆเลยนะคะ ขยับมาอีกนิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นกระจังหน้านะคะฟอนต์ FORD นะคะ อันนี้ก็แบบ Raptor เลยนะคะแล้วก็มีไฟสิวนะคะ ตรงนี้หรือว่าไฟ LED 3 จุดตรงนี้ใช้งานได้จริง ๆนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อกับฟิวส์ด้านกล่องฟิวส์ตรงนู้นนะคะในตัวห้องเครื่องนั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์เลยนะคะ ติดได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็รังผึ้งตรงนี้ค่ะ ช่วยในเรื่องของระบายความร้อนนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะคะ ในรุ่นนี้ เลื่อนลงดูด้านล่างนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะ ระบายความร้อนนะคะ ช่องระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องที่ มีทุกคันเลยตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ตกแต่งเป็นโทนสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงให้ฝั่งขวามือนั่นเองนะคะหล่อมากไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแม็กกัน แม็กและยางอันนี้นำเสนอมากเลยนะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วปักหมุดเงินแบบนี้โดดเด่นมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้อย่างที่เขาติดกันหลาย ๆ คันนะคะ แบบว่าแบบไม่ต้องยกก็คือขอบ 18 นะคะ 20 ก็ไม่ยกได้นะคะ คือถ้า 20 อ่ะยก 1 นิ้วยังไม่ต้องเพิ่มปีกนกนะ แต่ถ้า 20 ปุ๊บยก 2 นิ้วแนะนำให้เพิ่มเป็นปีกนกนะคะ เป็นโยงก็ได้Profender ก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมติขอบ 18 ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ยก ซุ้มล้อของเรานะคะ หรือว่าตรงช่วงนี้ค่ะเขาเว้นไว้สำหรับขอบ 18 อยู่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ยางซูแม็กตัวนี้นะคะ เป็นยาง AT นั่นเองนะคะ วิ่งได้ทุกท้องถนนเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาดูซีรีส์ยางใกล้ๆชัดๆนี่นะคะ 265 นะคะทับ60 นะคะ R18 หรือว่าขอบ 18 เป็นลายมาเวลนะคะ เป็นคลิปเงินแบบนี้หล่อและดุดันจริงๆเลยนะคะ เป็นหน้าดิสนะคะดิสเบรกนะคะ หลังเป็นดรัมเบรกนั่นเองเนาะปีกนกเป็นแบบอิสระ 2 ชั้นนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรุ้งจะพาไปชมด้านหลังด้วยนะคะ ว่าเขากระบะกว้างขนาดไหนใส่ liner แล้วหล่อขนาดไหนนะคะอ่ะแก้มข้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนด้วยนะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวที่เป็นเอกลักษณ์เป็นสีโครเมียมคล้ายๆกับตัว XLT เลยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เป็น LED นะคะ ตรงกระจก ส่วน การตกแต่งตรงกระจกนะคะ จะเป็นโทนดำแบบนี้เลยนะคะ ในรถทุกสีเลยเนาะมาบันไดค่ะ บันไดนี้มาจากโรงงานเลยเป็นสีดำสนิทแบบนี้เลยนะคะวัสดุที่เขาใช้นะคะ เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะ กับรถทุกคันนะคะ ยกเว้นตัวที่เป็น Wildtrak เนาะเขาจะเป็นสี two-tone นั่นเองนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ส่วนเบ้ามือจับค่ะจะเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งเป็นโทนดำเลยนะคะ ทั้ง 4 ประตูนะคะ ส่วนกันสาดรุ้งให้เพิ่มมานั่นเองนะคะ เป็นกันสาด ที่เขาเรียกอะไรนะสีเป็นเงาเงาแบบนี้คือหล่อแล้วนะคะ ลูกค้าถามเข้ามาว่าใส่กันสาดแล้วมีเสียงลมไหมไม่มีนะคะไป ฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็ กดตรงนี้ค่ะ ถ้าสมมติรถไม่ได้ล็อกนะคะ เปิดได้เลยนะคะ เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วค่ะ B7 หรือว่า B7 นั่นเองนะคะ พร้อมส่งมอบมากๆ แต่ว่านี้เหลือ เก็บล้างอีกรอบนึงนะคะ ขัดเงาเคลือบเงาให้อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็มาค่ะ ขอบกระบะด้านท้ายนะคะ เป็นขอบกระบะเป็นพลาสติกสีดำ สีดำแบบเขาเรียกสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ จะเรียกว่ากันรอยกันลื่นก็ได้นะคะ เวลาเรายกของพาดขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ มันจะได้แบบว่าไม่โดนตัวขอบตรงนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ คุณสมบัติของเขาคือเปิดนะคะ ใช้งานนะคะ ตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ค่ะ เปิดง่ายใช้งานง่าย เวลาเราใส่ roll bar หรือว่า sport bar เข้าไปค่ะ เราจะมีช่องใส่น็อตให้นะคะ ทั้งหมดฝั่งละ 3 ช่องนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถใส่ roll bar ก้านยาวแขนยาวจนถึงท้ายได้นะคะ นี่ก็คือสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ ใส่ง่ายใช้ง่ายมากเลย เดี๋ยวนะติดให้ก่อน เดี๋ยวรุ้งจะพาไปดูนะคะ liner ด้านหลัง แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวพูดถึงด้านล่างนิดนึงนะคะ ช่วงล่างแชสซีกับตัวโช้คอัพแยกตัวจากกันนะคะ จุดยึดจุด เขาเรียกนะด้านล่างอะค่ะตัวคานหรือว่าตัวจุดยึดตัวเนี่ยค่ะเขาจะเยอะนะคะ มีเยอะกว่ารถทั่วๆไปนะคะ ถ้าเทียบกันใน 4 ประตูยกสูงนะคะ ในเกรดเดียวกันนะคะ คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยในเรื่องของการ วางตำแหน่งของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวเขาเรียกอะไรนะแหนบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขา เขาเรียกอะไรนะเขาแบบว่าออกแบบแล้วก็ทดลองนะคะ การใช้งานมาแล้วนั่นเองนะคะอ่ะแล้วพี่มาซูมดูใกล้ๆหนูก็พูดไม่ออก <laughs> พี่มาดูใกล้ๆอ่ะ จะได้เห็นภาพนะคะ อย่างที่บอกไปเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะมีการทดลองก่อนหมดเลยนะคะก่อนที่จะออกสู่ท้องตลาดนะคะ ด้วยความที่เป็นตัว Next-Gen ซึ่งขายดีมากๆ ตัวนี้รองรับน้ำหนักนะคะ ได้ถึง 1 ตันนั่นเองนะคะ หรือว่ามากกว่า 1 ตันก็เอาไปเสริมแหนบได้เลยนะคะ มาด้านท้ายนิดนึงตัวนี้ยังไม่มีนะคะ ในรุ่นของบันได แต่ว่าเราใส่กันชนท้ายเข้ามาให้ค่ะ นี่เป็นชุดแต่งพร้อมเซตเลยนะคะ ใครอยากได้เซตแบบนี้บอกได้เลยนะคะ ให้เลือกนะคะระหว่าง roll bar กับตัวกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกมาค่ะเป็น Outlander เลยนะคะ หล่อมากมีห่วงสีแดงๆแบบนี้นะคะ ลากจูงได้นะคะ มากกว่า 3 ตันเลยทีเดียวนะคะ ไฟท้ายค่ะใส่ครอบเข้ามาตรงรุ่นเลยนะคะ ยังเป็นไฟฮาโลเจนอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าอะคริลิกด้านท้ายลูกค้าสามารถใส่เพิ่มเติมได้แล้วแต่ชอบนะคะ บางคนก็อยากได้เดิมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงโลโก้ค่ะยังมีให้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 เดี๋ยวลุงพาเปิดกระบะให้นิดนึงอ่ะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ฝาท้ายผ่อนแรงแต่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ปึ๊บปึ๊บ ถามว่าติดตั้งตรงไหนนะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงเขาจะมีเหล็กให้ตรงนี้นะคะ ที่ใส่นะคะ ที่ใส่ไปหลาย ๆ คันนะคะ ช่วยได้จริง ๆนะคะ แล้วก็ถามสำหรับโช้คนะคะ ใส่ตรงนี้นะคะ เป็น GT แนะนำเป็น GT Pro นะคะ ตรงนี้เพิ่มได้เลย แล้วก็ที่เห็นอยู่จะเป็นตัวอะไหล่หรือว่า spare ตัวเดิมนะคะ อันนี้ให้ลูกค้าเอากลับบ้านไปด้วยนั่นเองนะคะ ตัวไหนที่เราถอดหรือว่าเราแถมเราก็จะให้ลูกค้ากลับบ้านไปด้วยนะคะ ดูอยากให้ดูตรงพื้นกระบะค่ะ ตัวนี้ค่ะ liner มันเป็นแผ่นเรียบนะคะ แล้วก็มีความหนาพิเศษนะคะ เวลาเราวางของหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันจะ เขาเรียกอะไรมันไม่ลื่นนะคะ ตรงนี้แล้วเวลาเรานั่งแคมปิ้งหรือว่านั่งกระบะท้ายอะไรเงี้ยค่ะ บางรถบางคันเขาเน้นบรรทุกคนงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ คือนั่งได้สบายเลยนะ แล้วก็ด้านข้างซุ้มล้อค่ะ จะมีการขยายออกไปด้านนอก 50 มิลทำให้ตัว เขาเรียกอะไรนะ ช่องบรรทุกของนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับกระบะทั่วไปของเรา number one เลยนะคะ จบ เดี๋ยวพาดูด้านในนิดนึง ข้างในนี้ต้องดูเพราะอะไรรู้ปะปกติอะค่ะ XLT เอ้ย XL Plus อะ XLT เงี้ย มันจะเป็นเบาะธรรมดา เบาะแบบเบาะผ้าเลย อันนี้เป็นเบาะหนังมา หล่อมาก พี่มาดูเลยค่ะ อันนี้ปูพรมให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่ารถยังไม่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวต้องเอาล้างให้พี่เขาอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้นะคะ ลูกค้า request เป็นเบาะสีดำเดินได้สีแดงลุงก็จัดให้เลยค่ะ ครบเซตเลยนะคะ ดูด้านหลังเสร็จแล้วก็มาดูด้านหน้าด้วยนะคะ อันนี้คือนั่งสบายเลยนะคะ เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ที่ให้ไปลูกค้าสามารถเลือกสีเบาะได้ เลือกสีแบบได้ด้วยนะคะ ไม่งงเนอะ หน้าจอค่ะเป็น 10.1 นิ้วนะคะ แบบ Sync 4A Android Auto นะคะ Apple CarPlay นะคะ รองรับทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนี้ก็โหลด Ford Pass ใช้งานผ่านมือถือได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อได้มากกว่า 1 เครื่องนะคะ เช็คพิกัดรถ ถ้าเป็นตัวเกียร์ธรรมดายังไม่สามารถสตาร์ทได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ขึ้นไปปุ๊บ สามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะปลดล็อกรถได้นะคะ เวลาเราอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถปลดล็อกรถได้ แต่ว่าขโมยไม่ได้นะคะ ต้องมีกุญแจด้วยนะคะอ่ะแล้วก็ด้านล่างค่ะ ก็จะมีช่องชาร์จให้ 2 ช่องนะคะแอร์แยกซ้ายขวาเนาะแล้วก็ตัวช่องวางแก้วนะคะ แล้วก็หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ธรรมดาแบบ 6 speed นั่นเองนะคะพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ปรับระดับได้ 4 ระดับด้วยตัวพวงมาลัยค่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ เป็นขนาด 8 นิ้ว เป็นภาพสีดิจิตอลภาษาไทยนะคะ อันนี้ใช้งานได้จริง ๆนะคะ พี่ผู้หญิงก็ขับได้นะคะ คนที่ขับเกียร์กระปุกนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ตัว XL Plus ไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็เน้นแต่งนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ 800,000 ต้นๆ แต่ว่าได้ชุดแต่งไปครบทั้งคันเลยนะคะอ่ะไฟหน้าค่ะพี่ไฟหน้านิดนึงนะคะ ไฟหน้าตรงนี้ก็ปรับอัตโนมัติได้เลยนะคะ มาแผงประตูนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็ปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ เบ้ามือจับตรงมือจับมันจะเป็นแบบนี้แล้วเนาะ หรูหราทันสมัยนะคะ ตัวนี้ไม่ตกรุ่นแน่นอนนะคะ เรายังมีขายให้อย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้มีพร้อมส่งมอบอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ สีที่ขายดีนะคะ ในสี น้ำเงินนะคะ จะมีแต่เฉพาะรุ่น XLT และ XL Plus เท่านั้นนะคะ ที่เห็นกันหลาย ๆ คนนะคะ แต่นะคะ ตอนนี้อยาก wrap สีให้ลูกค้ามากเลยนะคะ มีลูกค้าถามหาสีแดงนะคะ ของเรามีสีส้มแล้วก็เหลืองนะคะ แต่ใครอยากได้สีแดงนะคะ inbox มาค่ะ เดี๋ยวจัดให้ wrap ให้ทั้งคันเลยนะคะสำหรับนะคะโปรโมชั่นดีๆ เดือนนี้สำหรับมอเตอร์โชว์อะค่ะ ให้เหมือนกันเลยนะคะ บางทีให้มากกว่าในงานด้วยซ้ำแต่ว่าในงานนะคะรุ้งจะเข้าวันที่ 29 แล้วก็วันที่ 2 นะคะ ใครที่สนใจนะคะโทรนะคะ 061-169-8999 นะคะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ มีบัตรเข้างานให้ฟรีด้วยนะคะ โปรโมชั่นเหมือนกันเลยกันในงาน จองและรับรถภายในเดือนนะคะ เคลือบแก้วให้ด้วยนะคะ ใครที่ฟังคลิปนี้จนจบนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ยังไงวันนี้รุ้งก็ลาไปก่อนนะคะ เสียงแห้งมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาดูฝากกดหัวใจกด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ